สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับสูตรปักหลัก ของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ผมงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้เข้ามาด้วยกันนะครับสูตรเดียวนะครับ เป็นปักหลักร้อยสี่ตัว ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ปักหลักร้อยสามตัว เจ็ดเก้าศูนย์ สี่ตัว สี่หกเจ็ดศูนย์ ก็มีเลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ปักหลักสิบบน สามตัว สองศูนย์หนึ่ง สี่ตัว หกเก้าศูนย์สอง มีเลขศูนย์กับเลขสองนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ปักหลักหน่วยบน สามตัว หก เจ็ด ศูนย์ สี่ตัว สาม หก เจ็ด แปด มีเลขหกกับเลขเจ็ดนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร จับคู่กันนะครับได้สองตัวบนตรงๆด้วยกันสี่ชุด ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง หก สอง เจ็ด ปักหลักสิบล่าง สามตัว เก้า สอง แปด สี่ตัว เก้า ศูนย์ สอง สาม มีเลขสองกับเลขเก้านะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร จับคู่กันได้สองตัวล่างตรงๆด้วยกันสี่ชุดนะครับ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับ อีกหนึ่งแนวทางสำหรับหวยลาวพัฒนา ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวจะเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีให้ด้วยกัน สองแนวทางนะสำหรับหวยลาว แบบเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก สำหรับหวยฮานอยนะครับ จะมีด้วยกันให้ถึงสามฮานอยด้วยกันนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับตัวแรก ฮานอยธรรมดานะครับ หรือว่าฮานอยปกตินะครับ ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ